ร้าน Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Call of Duty Warzone Modern Warfare 3 และ Call of Duty Mobile นะครับ สามารถเติมได้ทุกแพลตฟอร์มในราคาประหยัดถูกสุดๆ สามารถเติมได้ที่แอดไลน์ Richman Shop มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมง่ายเติมไว เติมเกมกับร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะก็จะมา เล่นปืนที่ผมเล็งไว้นานและก็รอมันเขาเรียกว่า แบบว่าให้ทางเกมเขาทำอะไรกับปืนมาสักหน่อยนะครับไม่ว่าจะ buff เล็กน้อยหรืออะไร ผมก็ว่าจะหยิบมาเล่นนานและสำหรับ Kilo 141 หรือว่า Kilo 141 นะครับเรียกได้ว่าปืนนี้มันก็ยังเป็นปืนที่เก่งนะครับ จี้ตูด เผลอๆพอๆอาจจะพอๆกับเกา 5.56 ก็ได้นะครับใน บางจังหวะบางจุดนะครับ ก็มันเขาเรียกว่ามัน สูสีกันแล้วกันแต่เหตุผลที่คนมันเลือกเกา 5.56 มากกว่าเพราะว่า skin เดิมๆมันน่าจะยิงง่ายกว่าครับแบบว่า ด้วยเรื่องค่าพลังเอ่ยการลั่นเอ่ยอะไรเอ่ยอ่ะเดี๋ยวผมขอเทียบให้ดูเลยแล้วกันนะว่า แต่งแล้วเนี่ยทำไมเกาถึงได้รับความนิยมมากกว่าใช่ครับ เกาเนี่ยเรื่อง damage จะสู้กับ Kilo 141 ไม่ได้ก็จริงแต่ว่าเกาจะลั่นไวกว่า 5 หน่วยนะครับเนาะ5 หน่วยถ้าวัดกันใน meta นี้ที่ต้องการความลั่นไวความจี๊ดความตามมือตามใจของผู้ยิงเนี่ย เรียกได้ว่า 5 หน่วยนี่เยอะนะผมว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็ความคล่องตัวก็สูงกว่านิ่งก็นิ่งกว่านะครับ แล้วก็อย่างที่มันเห็นได้ชัดเลยก็คือมันไม่จำเป็นต้องมี skin นะครับ เนาะ Kilo 141 หรือกิโลเนี่ย skin เดิมๆมันจะกล้องค่อนข้างจะบังหน่อยแล้วถ้าเราแต่งแล้วใส่ scope ไปมันก็เสียของแต่งไปชิ้นหนึ่งใช่ไหมครับส่วนมากคนจะเล่นกันก็จะไม่ใส่ scope มันหรอกนะครับโหมด MP เนาะเพราะว่ามันเสียของแต่งไปชิ้นหนึ่งเนี่ยมันทำอะไรได้หลายอย่างนะครับอาจจะทำให้ปืนเนี่ยมันยิงได้แรงขึ้นเลยก็ได้ในระยะไกลๆนะอาจจะทำให้ปืนแม่นขึ้นนะครับหรืออาจจะทำให้ปืนเราจี๊ดขึ้นกว่าเดิมก็ได้เพราะว่าของแต่งชิ้นหนึ่งเนี่ยการจะแต่งปืนเล่นใน rank สูงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรสำคัญนะครับ เกา 5.56 มันถูกเลือกใช้งานมากกว่าก็เป็นอย่างหลักๆที่คนต้องการกันไม่ว่าจะเป็นความคล่องตัวนิ่งนะครับถ้านิ่งอ่ะมันจะแต่งง่ายแหละนะครับคุณจะยัดแบบ ระยะ damage สุดเลยก็ได้หรือจะยัดเป็นคล่องตัวสุดเลยก็ได้เพราะว่าปืนมันนิ่งอยู่แล้วอ่ะนะครับมันไม่จำเป็นต้องทำอะไรนะครับแล้วเท่าที่ดูก็คือลั่นไว กว่า 5 หน่วยเนี่ยเกาก็เลยได้รับความนิยมมากกว่านะครับแต่ Kilo 141 ถ้าวัดกันจริงๆซึ่งหน้าเนี่ยเอาตรงผมว่าไม่ค่อยต่างขนาดนั้นเพราะว่าถึง Kilo 141 จะลั่นน้อยกว่าเกา 5 หน่วยนะครับแต่ก็ทดแทนมาด้วย ถ้าระยะแบบสัก5เมตร10เมตรเนี่ย ของแต่งเซ็ตผมเนี่ยยิง3นัดตายนะครับที่อกนะครับ15เมตร20เมตรก็ยังมีให้เห็นแต่ว่าจุดตายจะน้อยลงแต่ก็ต้องยิงที่อกแบบอกจริงๆเลยอ่ะห้ามไปตรงไหล่ตรงท่อน ลำตัวท่อนล่างเนี่ยจะไม่นับแล้วจะนับเป็นเม็ดละ29นะครับแต่ถ้าตรงอกตรงคออะไรเงี้ยจะเม็ดละ34นะครับซึ่งแรงมากๆนะสำหรับเกา Kilo 141 นะครับหรือปืนกิโลเรานั่นแหละนะครับเนาะ ของแต่งที่ผมจะใช้ในคลิปนี้เนี่ยอาจจะดู basic ไปนิดนึงเพราะว่าปืนมันต้องการแค่นี้จริงๆนะครับดูดิของแต่งมันก็ไม่มีอะไรอ่ะมันรู้สึกว่ามันแต่งแล้วมันก็ไม่ได้ดีเดอะไรขึ้นมายกเว้นระยะ damage นะครับ ระยะ damage เนี่ยถ้าใส่เจ้าตัวนี้ตัวเดียวผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับปืนมัน buff มาก็จริงนะสำหรับ Kilo 141 อ่ะแต่ buff ของแต่งตัวนี้มานั่นแหละครับก็คือ OWC Marksman นะครับของแต่งตัวนี้มันใช้แล้วรู้สึกว่า ความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ขนาดเล็งอะครับมันเยอะไปหน่อยนะครับเรียกได้ว่ามันทำให้ปืนเราอืดซึ่ง meta นี้เราเจอ BP50 ที่มันแบบมันไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะวิ่งยิงสบายๆอย่าง SMG อ่ะซึ่งเราถ้าจะไปเจอแล้วเราจะสู้ได้บ้างเนี่ยความคล่องตัวเราค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับเขามากๆในแต่ละปืนที่เราจะไปสู้พวก meta อันดับหนึ่งนะครับ ผมก็เลยใช้เป็น MIP Light Barrel แทนนะครับตัวนี้จะข้อเสียน้อยมากแล้วก็ได้ระยะ damage ที่สูงลดแรงดีดแนวนอนด้วยได้ความแม่นยำด้วยแล้วก็ไป combo กับ Monolithic Suppressor นะครับ2ตัวนี้ต้องใส่คู่กันนะครับในระยะ 20 เมตรหรือ 15 เมตรเนี่ยจะยังยิงที่อกหรือตรงคออะไรเงี้ย3นัดตายอยู่เม็ดละ34นะครับ3นัดตายแน่นอนถ้าคุณ tag อกหรือยิงตรงอกแบบเป๊ะๆเลยนะครับ3นัดดับเลยแต่ถ้าคุณหลุดไปไหล่บ้างลำตัวท่อนล่างบ้างก็ยังเป็น4นัดตายนะครับแต่ถ้าระยะใกล้เนี่ยผมบอกเลยว่า5เมตร10เมตรเนี่ย3นัดตายชิวๆนะครับมันแรงมากนะครับแล้วถ้าใครที่มี skin แดงมันเล่นง่ายไปใหญ่เนาะเพราะว่าปืนนี้ skin แดง scope มันโกงมากนะครับซึ่งถึงผมจะไม่มีนะครับแต่ว่าปืนม่วงอันนี้ก็ scope ดีกว่าเดิมๆอ่ะแต่ก็ยังมองยากอยู่ดีนะครับแต่ก็ดีกว่าไม่มีใช้เนาะผมไม่มีเลยเลยนะผมมีแต่อันม่วงอันที่มันเป็นอันแจกอันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ใช้อันนี้ไปนะครับ scope มันดูมองง่ายกว่าอันเดิมๆหน่อยนึงนะครับแล้วก็ถ้าใครซีเรียสเรื่องเลเซอร์ไม่ต้องใส่ก็ได้หรืออาจจะอยากได้แม่นยำเพิ่มไปใส่เป็นแม่นยำก็ได้อยากได้นิ่งเพิ่มก็ใส่เป็นนิ่งก็ได้แต่ผมมองว่าปืนมันนิ่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่มันควรจะได้ก็คือความคล่องตัวแล้วก็ความแม่นยำเพิ่มเติมแหละใส่เลเซอร์คุ้มสุดนะครับแต่ถ้าใครซีเรียสเลเซอร์จะไปเล่นโหมดระเบิดอะไรประมาณนี้ก็ใส่เป็น grip เพิ่มแม่นยำก็ได้นะครับเนาะไม่ว่ากันนะครับหรือจะใส่เป็น reload ไวเพิ่มความคล่องตัวก็ได้เนาะแล้วแต่เราถนัดแล้วแต่เราชอบนะครับนะ ผมก็ไม่ได้ใช้ skin แดงนะครับเพราะผมไม่มีนะผมไม่ได้ซื้อไว้ผมรู้สึกว่าปืนมันค่อนข้างตกไป meta ไปนานแล้วแต่ถ้าพูดเรื่องความเล่นความถึงของเรื่องครบเครื่องมันยังเก่งพอๆกับเกา 5.56 นะครับแต่ที่เกา 5.6 เขาเลือกเล่นมากกว่าก็ด้วย skin เดิมๆมันเล่นง่ายไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับแล้วก็ สิ่งที่เราต้องการกันเช่นลั่นไวคล่องตัวนิ่งเนี่ยมันมีให้หมดนะครับ damage แม่งไม่ค่อยต่างนะครับเพราะว่าแม่งก็ลั่นไวกว่า5หน่วย4นัดตายก็ไม่ใช่ปัญหานะครับประมาณนี้เนาะสำหรับเกา5สำหรับ Kilo 141 นะครับแหมพูดผิดเรื่อยเลยนะครับเพราะว่าปืนแม่งทรงของแต่งอะไรเอ่ยคล้ายๆกันหมดนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีกระดานใหม่มานะครับเป็นปืนแดงหรือปืน legend วะเดี๋ยวขอดูก่อน ไม่แน่ใจว่ามันเป็นปืนอะไรนะครับเป็น skin ของ Type 63 ปืนใหม่นั่นเองนะครับเป็นปืนสาย marksman นั่นแหละนะครับ น่าจะเป็น skin legend นะครับเนี่ย Type 69นะครับเฮ้ย Type 63 Anchor Weight นะครับ skin สวยวะแต่ว่าพื้นหลังในฉากนี้ดูทำให้มัน skin มันไม่สวยนะครับแต่ถ้าไปใส่กับ skin เพชร skin อะไรที่มันทำให้ตัวปืนมันเด่นผมว่าตัวปืนมันสวยมากเลยนะ เนี่ยดูดิเอฟเฟกอะไรเอ่ยมันออกแนวแนวล้ำๆหน่อยแต่ก็ยังคงความเป็นโจรสลัดหรือว่า ความเป็นนักฆ่าความโหดเหี้ยมความดุดันอะไรประมาณนั้นครับ ทำได้ดีครับผมชื่นชมนะสำหรับ skin นี้นะครับแต่ตัวละครผมก็เฉยๆหน่อยนะ ผมไม่ค่อยชอบตัวละครแนวแบบว่าตัวใหญ่ๆอะไรสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวละครมันเป็นตัวละคร legend นะเนาะ พวกคนที่เขาเล่นโหมด MP อาจจะไม่ค่อยมีความจำเป็นขนาดนั้นนะครับก็ถ้าเขาไม่งบเยอะซื้อ แดงไปเลยจริงๆก็น่าจะเล่นตัวละครในตัวละคร ที่ผมใช้อยู่อะไอตัวเนี้ยนะครับเนี่ยไอตัวเนี้ยครบจบสุดแล้วโหมด MP มันมองยากนะครับมันโกงนะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับใครที่จะมาจัด กระดาน Type 63 ปืน skin Anchor Weight ปืน legend กับตัวละคร legend ในโจรสลัด ดำแดงนะครับเท่มากผมบอกเลยว่าใครชอบแนวนี้เท่จริงๆนะครับแต่ผมไม่ค่อยอินกับตัวละครตัวที่แบบ การแต่งองค์ทรงเครื่องเยอะเท่าไหร่นะครับใครที่ดูผมมาตั้งแต่แรกหรือติดตามผมมานานแล้วน่าจะรู้นะครับผมใช้แต่ตัวละครผู้หญิงตัวผอมเพรียวนะครับไม่ก็ตัวละครที่มันเกลี้ยงๆมองยากๆนะครับ ประมาณนั้นเนาะถ้าใครหาร้านเติม CP ครับแนะนำร้าน Richman Shop ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ใน rank กันนะครับพูดเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าปืนมันค่อนข้างที่จะต้องอธิบายให้ผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่มาเพิ่งมาเล่นหรือกลับมาเล่นในยุค BT50 เนี่ยให้รู้ว่าเฮ้ยปืนเนี้ยมันก็ยังไม่ไปไหนนะแต่แค่มันมีปืนอื่นที่ดีกว่านะครับมันไม่ได้กากลงแต่แค่มันก็เก่งในแบบของมันนะครับโอเคเดี๋ยวเราเอา Kilo 141 3 หน้าตายยิงทีเนื้อสะดุ้งไปลง rank กันนะครับไป อุ้ยจะรูดหมดแล้วมีตรง รถถังมาตรงนึง เจอ Type 19เลยครับเราก็ยิงแรงนะแต่ว่า ไอ้นั่นมันปีศาจนะครับ โอ้โห มีเพื่อน trade ให้ก็จริงแต่ว่าเขาก็ trade กันดีนะทีมนู้น ไป let's go ไปก่อนนะครับ ได้หนึ่งนะมันมีตัวทั้งทางบ้านเนี่ย โอ้ยโอ้โหบนบ้านขึ้นมา เสียงไฟเสียงระเบิดเสียงปืนเลยผมไม่ค่อยได้ยินนะครับ ยิงทะลุได้ทิปเซนเซอร์นี่ดีนะโอ้ย โอ้เยอะเยอะเยอะ เอาระเบิดไปแดกกับมึง มึงจะขึ้นไปไหน หลบก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดักไอ้ตัวที่มันจะขึ้นตรงนี้ได้อยู่ โอ้โหยิงตัวนั้นไม่ทันตัวนั้นวิ่งไปแล้วเดี๋ยวผมปล่อยรถบังคับแล้วก็ เอาตัวตรงนี้แล้วกันน่าจะมาทางนี้กันละ เฮ้ยโดนนะได้สักคิวปะโอ้โหได้สักคิวนึงมันไม่เลี้ยวไปหาตัวที่ยิงผมวะผมก็พยายามจะหลบเข้าขวาก่อนนะครับ วางโทฟี่ไว้นี่แหละเพื่อนข้างบนจะได้สบายๆนะครับ ล็อกตรงปั๊มไว้นะครับเดี๋ยวปั๊มแม่งก็ขึ้น เอ้ยกระสุนมันหมดพอดีแม่โหผมมากับดวงนะวันนี้ ไปครับไปจุดใหม่กัน มีตัวหลังเข้า อ้าวมีตัววิ่งมาโดนพอดีเอ้ายิงไม่ทันผมติดง้างไปหน่อยผมลืมว่าธนูแม่งก็กดยิงได้เลยแต่แค่มันจะ ลูกมันจะพุ่งไม่ค่อยเร็วนะครับแต่มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ขึ้นเลยนะครับแล้วก็เอาโทฟี่ไปอยู่ข้างบนด้วย ตรงรถถังน่าจะมาเยอะนะครับ มาช่วยเพื่อนล็อกก่อน มีอีกว่าเพื่อนยิงอยู่แสดงว่ามีนะครับ ตรงรถตู้มีอีกตัวหนึ่ง โอ้โหยิงไม่ไหวปืนมันไม่ได้นิ่งอย่างเก่านะแล้วก็สโคปมองยากเลยปืนนี้ผมไม่มี skin แดงนะครับ ถ้ามีก็น่าจะดีมากๆเลยนะครับ เฮ้ย โอ้ยครับยิงไม่ทันผมก็ว่าอยู่แค่เสียงมันอยู่ใกล้ๆกูดีกว่าต่างคนต่างไม่รู้ไปเดี๋ยวมาจุดใหม่กัน โอ้โหสามตัวเลยวิ่งเข้ามาเราก็นึกว่าโล่ง นึกว่าแบบเพื่อนเตรียมไว้ให้เราหมดแล้วไงแบบว่าเราแค่มาแบบ สานต่ออะไรอย่างเงี้ย โอ้โหโดนปืนพก โอเคเพื่อนเราหลบละเพื่อนเราน่าจะรู้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นข้างบนนี้ดีกว่าแล้วก็รอยิงตัวไกลๆยิงได้อยู่ โอ้โหเพื่อนเทรดได้ปะไม่เป็นไร น่าจะห้าวไปหน่อยแต่เพื่อนเราได้จุดแล้วตอนนี้เดี๋ยวปาระเบิดดักตรงนู้นไว้เพื่อนเราวีโทเหรอสวยดิเพื่อน วีโทไว้เพื่อนวีโทไว้ ตายแล้วยังแบบเบียดเบียนกูอีกแบบเอาระเบิดให้กูอะไรอย่างเงี้ย โอ้ไม่ได้วะ หลบตรงนี้นะครับ ได้อยู่ยิงชิวนะปืนนี้ มันเป็นปืนที่ดีเลยครับแต่แค่คนมันใช้น้อยลงเนาะเพราะว่ามันมีปืนที่ ทำหน้าที่ได้ดีกว่าแล้วก็ไม่จำเป็นต้องแบบเสียตังค์เติมอะไรแบบ skin ที่มันมองง่ายนะ มีตัวเห็นผมแล้วแต่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เครื่องบินไปลูกพ่อเอ้าเครื่องบินไม่ระเบิดเหรอ เมื่อกี้มันล็อกไอ้นั่นพอดีสงสัยจะ cancel ได้นะไอ้ตัวนั้นน่าจะเป็นงานกันหลายคน เอาจริง rank แบบใกล้ๆ 5,000 หรือว่าอะไรเงี้ยมันก็เป็นกันหมดอะครับ โอ้โหลูกซองเราก็ว่าอยู่แดงๆเราก็นึกว่าปืนอะไรมันดูวิ่งเฟี้ยวแบบวิ่งผิวๆจัง ที่ไหนได้ครับแม่งไส้ให้ผมปักเรียบร้อย นี่ไอ้นั่นมันจะเอาไอ้เนี่ยมาเหลาผมนั่นน่ะ มีตัว FK1 เอ้ยยิงไม่ตายโอเคมีเพื่อนซ้ำให้ละ ไอ้ถ้าดูนี่ผมไม่ได้เล่นนานมากเลยแบบว่าอยากให้มันแปลกตาบ้างไงไม่อยากให้คุณผู้ชมเห็นอะไรเดิมๆที่แบบว่า ขวาเข้า มันไม่เข้าจุดด้วยอันนี้แม่งหัวหมอ ไม่เป็นไรครับถ้ามึงไม่เข้าจุดก็10 แต้มแค่นั้นแหละเพื่อน ขอรับไปแล้วกันเด้อ โอ้โหเจอไทย19วัด เจอเมตาอย่างงี้ก็แอบแบบหวั่นๆนะครับแต่เราสู้ได้นะแต่แค่เขาลั่นไวชิบหายเลย แปลกๆนะไอ้เหี้ยเป้ากูก็เล็งตรงนะน่าจะเป็นที่ skin นะครับ skin กากเอาไม่ใช่ หลักตรงนี้ไว้นะครับตรงข้างล่างแม่งมาเยอะ ไอ้นี่มันไม่เห็นผม ได้จุดแคปใหม่อะไร จุดต่อไปมันอยู่นู่นนี่หว่า ไปจุดต่อไปดีกว่าครับ8 แต้มเนี่ยจะโดนพลิกผมไม่รู้ โอสวอมารัวๆเลยเว้ยออกจากบ้านไม่ได้เลยแต่เพื่อนเราอยู่ใกล้จุดจะตายแล้วเพื่อนยวงนั้นอ่ะเอ้ยโหไอ้เหี้ยหายกันหมดเลย ได้อยู่ โอ้โหหลังเข้า ผมก็ว่าอยู่ว่ามันมีตัวหนึ่งอยู่แถวนั้น ซ้ายใกล้เราครับ โอ้โหลูดมาพอดี ถ้าผมว่ามีเฉาะนะทันนะแต่ว่ามันไม่ทันนะดิ เฉาะไม่ทันแต่ว่าถ้าเฉาะได้ก็คือมันตายแน่ สวยไปโดนระเบิดผมพอดีโอ้ยโอ้ย จะขึ้นไปไหน โอ้โหเชี่ยมันยิงลูดผมมาเลยเหรอวะ อันน่าจะเป็นกันหลายคนอยู่ครับยิงตามเสียงเอ้ย ผมไม่ทันนะทีเนี่ย โอ้โหยิงหัวไปไม่ละสีไอ้นี่เจ็บมาก น่าจะโดนพลิกละมั้งอย่างเงี้ยอะไรเราแต้มเดียวเองนะ โอ้โห น่าเสียดายครับแต่ไม่เป็นไร นะครับแต้มเดียวเนาะน่าเสียดายมากนะครับฝั่งเขาเหมือนจะมีแรงฮึดอะไรสักอย่างเนาะ ไอตัวถือ ไทย19นี่ก็โอ้โหยิงพิ้วเหลือเกินผมรอมันกลับมาอยู่ไทย19นะครับ เรียกได้ว่ามันเป็น meta ที่แบบยืนยาวมากนะปืนเนี้ยใครซื้อเก็บไว้เนี่ยโคตรคุ้มถ้าใครไม่ซื้ออย่างผมก็เสียใจเอาจริงผมก็จะซื้อแหละแต่ผมแบบ เข้าเกมมาช้าไปวันเดียวนะครับแบบว่ากระดานเรามันจะเพิ่มมาทุกๆวันศุกร์แล้วก็จะหมดไปทุกๆวันศุกร์นะครับมันก็เลยหายไปมันเหลือช่องสุดท้ายอ่ะผมจำได้ผมจะกดอีกแล้วประมาณ 4,000 กว่า CP แต่ว่ากดไม่ทันก็เรียบร้อยนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับ Kilo 141 หรือว่าปืนไคโลเนาะก็ เป็นปืนที่ดีครับดีมากนะครับมันด้วยมันสามนัดตายอ่ะขอแค่ยิงให้โดนนะครับแต่ด้วยที่ว่ามันยิงโดนอย่างเดียวมันยังไม่พอนะครับใน meta นี้แม่งต้องไวต้องผิวต้องคล่องอ่ะ ซึ่งแบบเมื่อปืนมันครบเครื่องทุกๆด้านนะครับมันเรียกว่าทางเกมเขาก็หาอะไรมา nerf มันยากเนาะถ้าไม่มีหัวข้อหรือไม่มีปืนอะไรที่โกงกว่ามันถึงมีโกงกว่ามันแล้วมันต้องโกงกว่าขนาดไหน แค่ไอ้เจ้า BP50 มันก็ทำให้แบบว่า แทบเวลาเจอแล้วแทบจะแบบว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วครับอ๋อเราแพ้เหรอมันถือปืนอะไรอ่ะ BP50 อ๋อไม่เป็นไรนะครับเรารู้กันหมดแล้วว่าปืนมันขนาดไหนนะครับแต่ว่าก็เรียกว่า ผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะปืนที่เล่นนะครับแต่ถ้าจะไต่ rank หรือ re-rank อะไรจริงๆก็เล่น BP50 อะครับยาวๆนะครับ แบบว่ามันเป็นปืนที่อารมณ์เหมือนเกานั่นแหละไม่จำเป็นต้องมี skin มันก็เล่นได้ดีนะครับสำหรับพวก BP50 พวกเกาเนาะแต่ว่า Kilo 141 ที่มันนิยมน้อยลงก็เพราะว่า skin นี่แหละครับ ด้วยความที่ว่า skin มันก็แพงเนาะ skin ที่มันในเนี่ยมันเป็น skin แดงเลยอะ ก็ถ้าใครดวงไม่ดีมันก็ต้องเหมาอย่างเดียวนะครับแล้วก็ skin ม่วงที่ scope มันมองง่ายๆก็ไม่ค่อยจะมีนะครับแต่อันที่ผมใช้อยู่ก็ถือว่าง่ายกว่าอันเดิมเยอะนะแต่ว่าก็ยังยิงยากอยู่นะบางจังหวะเล็งตรงมันยังไม่โดนเลยอะประมาณนั้นนะครับก็ถ้าใครสนใจหาร้านเติม CP นะครับมาจัด Type 63นะครับ Anchor Weight นะครับหรือว่ามารอ skin แดงของ Kilo 141 วนกลับมาขายเนาะก็เติมรอไว้ได้นะครับก็สามารถเติม CP กับร้าน Richman Shop ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ